พูดถึงเรื่องของภาวะแพ้แสง ภาวะแพ้แสงคืออะไร ภาวะแพ้แสงเป็นภาวะที่ดวงตาไวต่อแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ แสงแดด แสงหลอดไฟ แสงหน้าจอมือถือ มันจะมีผลทำให้เรารู้สึกตาแห้ง เคืองตา แสบตา คราวนี้เรามาดูว่าเลนส์แบบไหนที่ใช้แก้ปัญหาภาวะแพ้แสงได้บ้าง ในแบบที่ 1 จะเป็นเลนส์กรองแสงมือถือคอมพิวเตอร์ หรือที่เราเรียกว่าเลนส์บลู ตัวเลนส์บลูนั้นจะมีคุณสมบัติในการกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอดิจิตอล หน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์ ต่อมากลุ่มที่ 2 คือเลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสี เลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสีจะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสีได้ ในร่มอาจจะเลนส์ใส ออกแดดจะปรับสีให้เข้มแบบที่ 3 คือเลนส์กลุ่มเลนส์กรองแสงมือถือและเปลี่ยนสีได้ หรือเขาเรียกว่าเลนส์บลูออโต้ เลนส์บลูออโต้จะมีคุณสมบัติในการกรองแสงหน้าจอดิจิตอลได้ เปลี่ยนสีได้ ตามความเข้มของแสงแดด ลดภาวะแพ้แสงได้ตลอดเวลา ต่อมากลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 4 คือเลนส์ย้อมสีกันแดดเปลี่ยนสี จะเป็นสนามนี้ ย้อมสีกันแดดเปลี่ยนสี ตัวเลนส์เองจะย้อมสีมาแล้วประมาณ 20% และมีคุณสมบัติเปลี่ยนสีได้ด้วยเวลาออกกลางแจ้ง เพื่อลดปัญหาแพ้แสงในร่ม ซึ่งพวกหลอดไฟโคมไฟคือแสงในร่มที่เรารู้สึกแสบตา และเวลาออกแดดก็จะเปลี่ยนสีเป็นเลนส์กันแดดเข้มขึ้นกว่าเดิมเพื่อลดความจ้าของแสงแดดกลางแจ้งด้วย และกลุ่มสุดท้ายคือเลนส์กันแดด ซึ่งเลนส์กันแดดเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือเลนส์กันแดดที่เป็นย้อมสีตามสีเราต้องการ ตามความเข้มที่เราต้องการ แล้วกลุ่มต่อมาคือเลนส์กันแดดย้อมสีเคลือบปรอทที่ผิวเลนส์ด้านหน้าได้ประมาณ 9 เฉดสีเพื่อลดความจ้าของแสงอาทิตย์ เรื่องของปัญหาแพ้แสงนั้น อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น คุณมีปัญหาสายตาสั้น สายตาเอียง สายตายาว หรืออาการผิดปกติของดวงตา เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอาการแสบตา แพ้แสง หรือเห็นไม่ชัดเจน ทางเรายินดีให้คำปรึกษาตรวจวัดอย่างดีที่สุด เพื่อสุขภาพการมองเห็นของคุณที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณครับ